สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ปั้น เอ้ยไม่ใช่ จริงๆผมชื่อปั้น แต่ผมสะกดไม่ถูก ชื่อ แพน เกตเกมส์ ก่อนเข้ามาอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ก่อนนะ อย่างแรก วันนี้ ถ้า ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ตัวนี้ไหม มันมีกิจกรรมไม่สุ่มแต่คนสุ่มไม่ทันก็ขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ถ้าคนสุ่มได้ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าคนที่สุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คงมีผมสุ่มได้2ตัวเลยนี่ตัวแรก ตัวที่2ผมคือนก แต่อัพได้เฮ้ย มีตั้งแต่ตอนไหน ว้าวท่าเท่อะเอาพาไปเลยแล้วกัน ข้อเสียของนกคือเวลาเราแอบนะ มันก็จะแบบว่ามันศัตรูก็จะเห็น ถ้างั้นผมใช้ตอนนี้ ศัตรูมองไม่เห็นหรอกฮะ ผมอัพเลเวลกับเต็มละ อ่ะเข้าสู่เนื้อเรื่องวันนี้ โหมดที่ผมจะมาเล่นคือ อันนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มยิงหัวได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูถ้าผมยิงหัวได้ ทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมคนละ อ่ะวันนี้คนที่เข้า มาดูขอ10,000ไลค์เลย โอ้แต่ คนดูไม่ เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆ คนที่ติดตามอยู่ เดี๋ยวถ้าดูช่องผม นะ คนที่ติดตามและดู ช่องของผมก็ เดี๋ยว ผม จะเล่น Free Fire โหมด 4-4 ให้ดูแต่วันนี้เราจะเล่นโหมดนี้กันก่อนแล้วกัน ดูนะ นี่เคล็ดลับคือ เราจะอยู่ตรงนี้แล้วสโคปขึ้นเห็นไหม นั่นแหละเคล็ดลับที่เขาทำกันพวก MNJ TV 1412 U ได้ RU OK อย่างเงี้ย ลุกอะ พวกอย่างเงี้ยเขาทำกันเนี่ยแต่มันไม่ค่อยติด ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ คนที่ดูช่องนี้เอาไปทำตามได้นะ แต่มันจะไม่ค่อยดีเสร็จอ่ะเห็นไหม เห็นเปล่านี่ ข้างบนเฮ้ย นี่ดูนะ ปึ๊บ เห็นเปล่า เฮ้ย ชุดเกราะก็มาว่ะ อันนี้อะไร ฮะ วัว ไม่ใส่แล้วกัน ว่างไปเลย ว่างนะ เหรอ ฮะ เอ้ย แต่วันนี้ผมจะมาเล่นสองปืนนี้ให้ดูอ่ะลอง ว่าอันที่ผมใช้มันเป็นยังไงที่ผมบอกเมื่อกี้ ปืนแรกผมขอใช้ M เป็นแบบ เอ้ย ทำไมมันฆ่ากันแล้วจัง เฮ้ย นี่แน่ เห็นไหม ผมใช้เมื่อกี้ไม่ได้โปรไม่ได้ตัดไม่ได้ทำอะไรเลย จะไม่ค่อยติดอะไร โอ้ได้จังหวะพอดีเป๊ะเลย ว้าว อันนี้แหละ ต้องระยะประชิดหน่อยระยะใกล้ๆ ตรงนี้แหละ อยู่ไหน ชักเหรอ อันนี้เปล่า อะไรเนี่ยโอ๊ย ก็คืออ่ะ ดู อย่างแรกคืออย่างนี้ อ่ะถ้าคนที่จำไม่ได้ทำแบบนี้ อยู่ข้างบนแล้วดูตรงปืนเนี่ยตรงนี้ ดูนะแล้วสโคปขึ้น นะ ต้องถ้าทำจนชินแล้ว ผมทำจนชินไปแล้ว มันก็จะไม่เป็นนะ ไอ้ Desert ยากสุดเอ้ย ผมเคยใช้ Desert เม็ดเดียว เดี๋ยวเราลองเอ๊ะแป๊บนะ ใส่เกาะกันมีเกาะอะไรบ้าง เป่าเวล3ใส่เลย ไปหลอกคน เอาปืนแบบ ที่ผมใช้เก่งนะ สำหรับผมน่าจะ อ่ะปืนที่ผมใช้ตลอด อ่ะนี่หนึ่ง นี่ผมก็ใช้ สอง นะ มันจะติดหัวนิดนึงเดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน นะ มันจะติดอยู่ เดี๋ยวนะ เนี่ย แต่ถ้าปืนรัวๆมันต้องใช้นั่น ถ้าปืนอย่างนี้มันยิงเม็ดเดียว มันก็จะไม่ค่อยติดหัว นี่ ทุกคนได้จากผมหรือยัง โอเคได้จากผมมาเปล่า คนที่ยิงหัวไม่เก่งดูนี่ไว้ ผมตายได้เฉย ออกก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น ขอเกมเดียวแล้วกัน โอเค เดี๋ยว ผมต้อง ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วผม 44แล้วกันนะ ไป โอ้ นี่คือเพื่อน เพื่อนทั้งหมดเฮ้ย คนนี้สวยสวย โว้ยลิง ไม่มีส skin แต่แพนด้าผมมี skin นึง นี่ก็สวยนี่ก็ skin เริ่มต้น แต่ก็เท่ นี่ใช้นักฟีด 2.3 ฟรี 2.3 ฟรีคอยเก็บ ที่ผมไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้ออกคลิปแล้วพวก วัน จันทร์พวก วันแบบโอ้ แม่ ไม่ค่อย ดู เพราะผมไม่ใช่แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่ค่อยมีเวลาแต่จริงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมมีเวลาทุกวัน แต่ผมไม่แบบว่า มัน อาจจะไปแล้ว แบบยังไงดี เฮ้ย เอ้า งานงอกเอ้า เขาวงทำไม นี่โง่หรือเปล่า โอ้ด่าตัวเองชัดๆเลย คนอื่นมันจะด่าผมหรือเปล่าเนี่ย เข้าวงเฉย โอ้ ต้องขอโทษคนอื่นนี่ อีเซนละกัน ลอง นี่ นี่ ผมอยากเมื่อกี้ที่ผมทำมันอาจจะไม่ค่อยติด ผมดูพวกยูทูบเบอร์ทุกคนมาผมเห็นเขาทำกันอย่างนี้แต่จริงๆเขาทำกันง่ายมากเลยดูแล้วมันง่ายแต่พอมาทำของจริงแล้วมันยากเขาทำกันอย่างนี้ปุ๊บ ได้เลย คนนี้ผมชอบดูที่สุดคือ มีหลายคนอยู่ ถ้าที่ดูทุกวัน ก็ Are you OK แล้วก็ MNJTV CGGG แล้วก็ยูได ดูเขาเล่นว่าเขาเล่นยังไง ทำยังไงให้ติดหัว ว่าจริงๆผมก็ไม่ค่อยติด นี่ ไง จะได้นะ จะได้ก็ดีเลย เอ้า เอ้า หือ เอ้าปืนดี นี่ต้องมาเสียตังค์ซื้อเอง ถ้าปืนที่ผมเล่นเก่ง นี่เลย เพิ่งจะไปสุ่มมาจบแล้ว ไม่ถาวร แต่ปืนนี้แหละชนะได้นะ แต่ก็ลองต้องลองไม่ลองไม่รู้ ต้องลองดูก่อน โอเค นี่กำลังไป เพื่อระวังนะถ้านายตาเราไม่รู้นะถ้านายตาอยู่ข้างบนอย่าขึ้นไป เอ้ย ไม่ฟังอะไรกันเลย ไปเลยไปเลย เพราะว่าอะไรไม่รู้ มันน่าจะมาทางเนี้ย ทางเนี้ยมัน ตัวดักเลย ไม่นี่ไง เฮ้ย เห็นไหม ต้องกระโดดมันจะล็อกเป้าไปที่หัว ต้องทำแบบนี้ กระโดดแล้วยิงเฮ้ย โอ้ต้องยิงหัวจะยิงหัวจะขึ้นบนบอร์ดอุ้ย MB40 เลยเหรอ ไม่ค่อย ไอวอลแค่2พอ ว่าเงินหมด พวกนี้สกินที่ผมมีคือสายฟรีหมด ไม่เคยเติมแต่เพชรมี6เพราะว่าไปเก็บจาก ว่าไปเขาแจกไอ้อะไรอะไรนะกันที่เป็นแท่งๆไปเก็บกัน เราได้ นี่ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย จะตายเลย นี่แน่ อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะ เพื่อนฉันนี่มัน เอ้ย สีมือยังอยู่ นี่ไง ฝีมือยังอยู่ครับ ผมเล่นเก่งอ่ะพี่นะฝีมือยังอยู่ 3 ตัวติด เพราะว่า ผมอ่ะปันอ่ะ MVP ชัวร์ ปืนนี้เล่นเก่ง มันยิงแรงด้วย ที่เมื่อกี้เห็นมันยิง36มันก็คุ้มราคา ดูนี่ ดู18 1,800มันก็ควร คราวนี้ กลัวเฮ้ยออกรบเลย จะได้สนุก เพราะว่าถ้าเราแพ้ไม่เป็นไรเพราะว่า นี่แต้มมี3มันมี1ก็ยังมีโอกาสแต่จะไม่ อย่างหนึ่งคือเพื่อนไม่กล้ามา อย่าบอกนะ ออกปาก ทำไมมัน แบบว่าตีอะไรกันเลย เห็นแล้วนะ อย่าคิดนะไม่เห็นนะ เห็นปะเออ หือ MVP โอ้ ด้วยเขาจะใช่แล้วก็ ใช่หรือเปล่า ปึ๊บ 6 5 1 4ใช่ด้วย ใช่ด้วย อันนี้ผมซื้อไม่ ไม่ อะไรให้เก็บเลยนะ ไม่เกี่ยว อันนี้นี่ ลองสุ่มดู เอ้ย สตาร์ฉลาม มีเพชร6มี9แล้วค่อยมาสุ่ม อันนี้ก่อนผมมีละ ทำแบบนี้ไปเลยจบ เฮ้ยเมื่อกี้มันได้ชุดสีดำ ทำไมมันเยอะจังเลย อ้าวมันใช้เงินอ่ะ นั่นเท่าไหร่ เฮ้ยไม่เกลือนะอุ๊ ไปดีกว่า มีอาวุธด้วย โอเคตอนนี้ดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ครับ ทุกคน แอคท่าตัว ปึ๊บ บ๊ายบาย